อันนี้เป็น ตอนแรกแล้วกันนะ ตอนแรกคือเกริ่นนี่ว่าเอ้ยเรื่องนี้มันคืออะไรอะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องไหนบ้าง ก็เป็นในเชิงพูดคุยกันธรรมดา ถ้าใครขี้เกียจฟังก็กดไป part 2ได้เลยนะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การสอบผู้ดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพ หลายๆคนต้องไปติวนะ แต่เรามองว่าไอ้ของอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องติวก็ได้นะ แค่เรามาคุยกันแล้วก็อ่านหนังสือ ดังนั้นเราก็เลยจะมาเป็นลักษณะอ่านหนังสือให้ฟังแล้วก็คุยไปด้วยก็ได้คู่มือการดำเนินการสปาเพื่อสุขภาพ ซึ่งเขาก็จะกำหนดอยู่แล้วนะว่า ในการที่จะสอบเนี่ย เขาจะกำหนดมาเลยว่าจะเป็นข้อสอบปรนัย100ข้อก็คือกขคงอะไรพวกนี้นะ100ข้อ แล้วก็มีรายละเอียดเนื้อหาในการสอบแต่ละหมวดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5หมวด หมวดที่1ที่เราต้องรู้ก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสปาเพื่อสุขภาพ หมวดที่2การบริหารจัดการธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพ หมวดที่3ผลิตภัณฑ์ เครื่องมือ และอุปกรณ์ในสปาเพื่อสุขภาพ หมวดที่4การบริการในสปาเพื่อสุขภาพ หมวดที่5ว่าด้วยพระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ พุทธศักราช 2559 ใน100ข้อนี้ จะออกใน5หมวด ตัวรายละเอียดของแต่ละ5หมวดนี้ก็จะประกอบไปด้วย คือไอ้ตัวเล่มล่าสุดที่จะพูดอยู่เนี่ยนะ ก็คือจะพูดในช่วงที่เขาได้ทำในช่วงปี 2563 กรกฎาคม 2563 นะ ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งถือว่าล่าสุดแล้วล่ะ ณ ตอนนี้ ปี 2022 ใหม่ที่สุดแล้ว พูดถึงเรื่องนโยบาย 4.0 ที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอะไรพวกนี้นะ แล้วจะทำให้เป็น Wellness Hub ในระดับภูมิภาค ดังนั้นเขาก็จะยกระดับมาตรฐานของสปาขึ้นมา ไอ้ตัว Wellness ที่ว่านี้ก็จะไปส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพความงาม แล้วก็แพทย์แผนไทยเพื่อที่จะดึงดูดเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเข้ามา เพราะว่าประเทศไทยน่ะเป็นประเทศของ ประเทศแห่งการท่องเที่ยวแหละ นั่นมันก็ไม่ใช่แค่มีภูเขา ป่าไม้ทะเลอย่างเดียวเนาะ เราสามารถที่จะดึง ในเรื่องของสุขภาพเข้ามาได้ แล้วก็คือของเรามันมีอยู่แล้ว แต่จะทำยังไงให้มันได้มาตรฐานให้นักท่องเที่ยวเชื่อมั่น ให้นักท่องเที่ยวมัน ชื่นชอบถูกจริตอะไรกันอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะต้องทำแล้วนะ ดังนั้นตัวเจ้าภาพก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สบส เนี่ยก็จะมีภารกิจดำเนินการตามพระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเนี่ย พ.ศ. 2559 นะ โดยนำนโยบายสร้างขีดความสามารถการแข่งขันของอุตสาหกรรมเป้าหมายของกลุ่มบริการสุขภาพสู่การปฏิบัติ ทั้งในด้านเพิ่มขีดความสามารถในการจัดบริการสุขภาพและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วย คือทำให้มันให้มากขึ้นเพื่อให้ได้เงินเข้าประเทศมากขึ้นนั่นเอง โดยต้องยกเนี่ยอยู่ในภายใต้มาตรฐานบริการสุขภาพ ภายใต้พระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ 2559 ซึ่งธุรกิจสปาไทยเนี่ยเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ แล้วก็มีอัตราการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้ประเทศไทยมีรายได้มากขึ้น ตัวสบส.ก็ได้ดำเนินการพัฒนาวิชาทางด้านวิชาการ การบริหาร การบริการ โดยเฉพาะงานบริการหลักในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ได้แก่ ศาสตร์การนวดไทย การใช้น้ำเพื่อสุขภาพ และบริการเสริม การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพ โยคะ การทำสมาธิ การใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพร รวมถึงยกระดับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะผู้ดำเนินการสปา ให้มีความรู้ความสามารถที่ทันสมัยเพื่อจะได้แข่งขันในเชิงธุรกิจทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศได้นะ เขาก็ทำถูกต้องแล้ว เขาต้องมาเน้นที่คนที่ทำงานดำเนินการอยู่ในธุรกิจสปานะ เดี๋ยวพอเราเข้าเนื้อหาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ๊ยสปาเนี่ยนอกจากเป็นแค่แหล่งน้ำพุแล้วเนี่ยมันก็คือ ที่เป็นสถานให้บริการ ที่เป็นธุรกิจในการให้บริการทางสุขภาพเนี่ยก็เป็นสปานะไม่ใช่เป็นแบบต้องไปหาแหล่งน้ำพุถึงจะทำสปาได้ไม่ใช่นะ มันมีนิยาม ทั้งความหมายแล้วก็นิยามทั้งทางด้านภูมิศาสตร์เนาะ เดี๋ยวเราจะ อ่านไปคุยไป แชร์กันไปนะเพราะว่าบางทีคนที่มาสอบอะไรด้านเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาอ่าน เราก็เลยต้องทำให้มันถูกจริตกับพวกเราเท่านั้น ดังนั้นเขาก็เลยจัดทำขึ้นในกรกฎาคม 2563 คือเขาพัฒนามาเรื่อยๆ ถ้าเราไปเสิร์ชหาในเน็ตอ่ะมันจะมีหลายเวอร์ชันนะ อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดนะ ถ้าเรานั่งอยู่นะปี 2022 เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าจะสอบทั้งหมด 5 หมวดหมู่นะ ในหมวดหมู่ที่ 1 เนี่ยว่าด้วยเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสปาเพื่อสุขภาพ เราจะทำอะไรเราต้องรู้ก่อนว่าตัวปรัชญาของมันเนี่ยมันเป็นยังไง ปรัชญาของเขาเป็นยังไง มีที่มาเป็นยังไง มีวิวัฒนาการเป็นยังไงนะ แล้วมีประเภทไหนบ้าง มีองค์ประกอบอะไร แล้วเอกลักษณ์ของสปาไทยล่ะ ถ้าเทียบจากสิ่งที่เขาเป็นมา เพราะว่าสปาไทยมันก็ได้เขาเรียกอะไร อารยะ คือมีความ พัฒนามาจากของ สปาตั้งแต่สมัยเป็นของโรมัน ก็ว่าได้นะ ซึ่งไม่ได้เกิดที่เมืองไทยก่อน แต่เมื่อเรารับมาแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง สปาเดิมกับสปาไทยมันต่างกันยังไง ประเภทองค์ประกอบการที่เราจะมาพัฒนา คือเราเอามาใช้เราก็ต้องรู้มาตรฐาน เสร็จแล้วเราจะพัฒนาให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นยังไง และเอกลักษณ์ของสปาไทยที่อยู่ในหนังสือที่จะสอบมันเป็นยังไง คือในอนาคตถ้าใครจะอาจจะไปแบบปรับยังไงก็ได้นะ แต่ว่าตอนสอบเราต้องอยู่ในมาตรฐานไง ตอนนี้สปากับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือสปาเนี่ยมันมีทั้งแบบโอ๊ยบำบัดก็ได้นะ รักษาก็ได้นะ มันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ยุคของมัน แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะดึงมายังไง บางทีบอกว่าเอาน้ำมาเพื่อเป็นบำบัดเพื่อผ่อนคลาย บางคนก็เอาน้ำเพื่อรักษาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสปาในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมขึ้นมา แล้วก็มีจิตวิทยาเพื่อการดำเนินงานสปาด้วย เขาใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาในการดำเนินงานธุรกิจอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ อีกด้านหนึ่งของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสปาเพื่อสุขภาพก็คือด้านของสุขภาพสุขอนามัยและภาวะสุขภาพที่ดี อันนี้เป็นหมวดแรกหมวดที่1นะว่าด้วยความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสปาเพื่อสุขภาพ หมวดที่2ล่ะพูดถึงเรื่องอะไร หมวดที่2ก็คือการบริหารจัดการธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพ แบ่งเป็นอีก4หน่วยย่อยก็คือหน่วยที่1สถานการณ์การดำเนินธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพในประเทศไทยเป็นยังไง สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะก็เริ่มตั้งแต่ปี 2530 เนาะ จนถึงตอนเนี้ย 2565 นะ 2 การดำเนินการและการบริหารจัดการธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพเขาทำกันยังไง คือต้องรู้ คือเขาอยากให้เราทำธุรกิจสปารอดอะถ้าเรารอดอะประเทศไทยก็ได้รายได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสบส.ก็ต้องมาดูแลเรื่องนี้เพื่อส่งเสริมเรื่องนี้ก็ถูกต้องแล้ว นะ 3 การตรวจสอบคุณภาพและการประเมินผล 4 ศิลปะการสื่อสารในธุรกิจสปาทำยังไง เขาก็จะให้เราอ่าน เพื่อให้เข้าใจ จริงๆมันเหมือนคู่มือในการเปิดเท่านั้นเองนะ แล้วก็สอบ ว่าคุณมีความรู้ความเข้าใจหรือเปล่า ต่อไปหมวดที่3ว่าด้วยเรื่องผลิตภัณฑ์เครื่องมือและอุปกรณ์ในสปาเพื่อสุขภาพต้องมีอะไรบ้าง ควรจะมีอะไรบ้าง เป็นขั้นต่ำเป็นอย่างน้อย ถูกไหมถ้าเป็นคลินิกอะสมมติว่าถ้าเป็นคลินิกบางประเภทต้องมีอย่างนี้นะ มีโต๊ะ มีเตียง มีอะไรอย่างนี้ ไหมมียาประเภทนี้ มีเครื่องมือประเภทนี้อย่างน้อยกี่ชิ้น สปาก็เช่นกัน เพราะมันเกี่ยวกับสุขภาพแล้วนี่นะ เรื่องผลิตภัณฑ์ เช่น 1 เครื่องสำอางที่มีใช้ในสถานประกอบการสปาเพื่อสุขภาพต้องเป็นยังไง ต้องได้มาตรฐานอะไรเงี้ย เราก็ต้องรู้ 2 ยาสำหรับบุคลากรของสถานประกอบการสปาเพื่อสุขภาพเนาะ นอกจากเครื่องสำอางก็ต้องมียา 3 วิตามินและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ มันมีวิตามินบำรุงผิวหรืออะไรเงี้ย เพราะมันต้องมีนวด มีบำรุงผิวหน้านะ บางที่นะ มันก็ต้องมีตรงนี้เข้ามากำกับดูแลใช่ไหม 4 เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ต่อไปหมวดที่ 4 การบริการในสปาเพื่อสุขภาพเป็นอย่างไร 1 การนวดเพื่อสุขภาพ ไอ้นวดเพื่อสุขภาพใน 150 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ คือมันก็อาจจะเป็นสับเซตในนี้เนาะ 2 การใช้น้ำในเมนูบริการสปาเพื่อสุขภาพเรียกว่าเป็นเมนูกันเลยทีเดียวนะ มันเป็น service มันเป็นบริการ 3 การดูแลผิวพรรณเพื่อสุขภาพองค์รวมที่ดี ก็ว่าด้วยเรื่องของการดูแลผิวพรรณ 4 การบำรุงผิวหน้า ผิวกาย เส้นผม เนื้อ เท้า เล็บมือ เล็บเท้า อยู่ในหมวดนี้ คือการบริการในสปาเพื่อสุขภาพนะ มีนวด มีใช้น้ำ มีดูแลผิวพรรณ บำรุงผิวหน้า ผิวกาย 5 สุคนธบำบัดก็ว่าด้วยเรื่องกลิ่นนะ กลิ่นบำบัด อโรมาเทอราปี อะไรเงี้ย 6 โภชนาการเพื่อสุขภาพ บางที่เขาก็จะมีเรื่องของอาหารด้วย 7 การประคบและการอบสมุนไพร นะ รู้ๆกันอยู่ว่ามีอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ 7 สมาธิและการผ่อนคลาย 9 ไทเก๊กหรือไทจีเฉวียน 10 โยคะ 11 ฤาษีดัดตน 12 การเต้นแอโรบิก คือเหล่านี้จัดเข้ามาอยู่ในสปาได้ คือสปามีความหลากหลาย จะเป็นแบบไหนก็ได้ เราก็คือเรารู้ก่อนว่ามันมีอะไรได้บ้าง แล้วเราก็ไปเลือกว่าเราจะมีทั้งหมดเลยไหม หรือจะมีแค่บางส่วนที่เราอยากทำแค่นี้ ให้มันอยู่ในมาตรฐาน หลักๆมันก็ประมาณนี้ แล้วสุดท้าย หมวดที่ 5 ก็ว่าด้วยกฎหมายต่างๆ ที่คนที่จะเปิดก็ต้องรู้กฎหมาย รู้มาตรฐาน รู้กฎหมาย รู้สิ่งที่ทำได้ รู้สิ่งที่ทำไม่ได้นะ เช่น พระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ 2559 กฎกระทรวงก็จะออกมาเป็นกฎกระทรวงกำหนดบริการอื่นในกิจการสปา 2560 กฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมและการชำระค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ 2560 กฎกระทรวงการอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลเพื่อสุขภาพ 2560 กฎกระทรวงอนุญาตให้เป็นผู้ดำเนินการในสถานประกอบการสุขภาพเนี่ย 2560 กฎกระทรวงการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ 2560 กฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานด้านสถานที่ความปลอดภัยและการให้บริการในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพประเภทกิจการสปาและกิจการนวดเพื่อสุขภาพหรือเพื่อเสริมความงาม 2560 เหมือนกันนะ ประกาศคณะกรรมการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเรื่องหลักเกณฑ์การทดสอบและประเมินความรู้ความสามารถของผู้ดำเนินการ 2559 ประกาศคณะกรรมการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเรื่องหลักเกณฑ์การรับรองคุณวุฒิหรือประกาศนียบัตรที่ผู้ดำเนินการหรือผู้ให้บริการได้รับจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ พ.ศ. 2559 ประกาศคณะกรรมการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเรื่องหลักเกณฑ์การทดสอบและประเมินความรู้ความสามารถของผู้ดำเนินการ พ.ศ. 2559 ประกาศคณะกรรมการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเรื่องหลักเกณฑ์การรับรองวุฒิบัตรหรือประกาศนียบัตรที่ผู้ดำเนินการหรือผู้ให้บริการได้รับจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆฉบับที่ 2 พ.ศ. 2561 ประกาศคณะกรรมการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพหรือเรื่องหลักสูตรด้านการบริการเพื่อสุขภาพอื่นๆเพิ่มเติมประกาศกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เรื่องหลักเกณฑ์การใช้ชื่อสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ประกาศกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เรื่องสถานประกอบการเพื่อสุขภาพที่ต้องมีผู้ดำเนินการ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะสอบกันใน 100 ข้อ ซึ่งเราจะแบ่งอธิบายทีละหมวดหมู่ทีละเรื่องกันไปเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนักนะ ก็ถ้าใครไม่มีเวลาอ่านก็มาอ่านมาฟังด้วยกันตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้นะ เจอกันคลิปหน้า